ก็มีพื้นที่ที่ ที่ไม่ท่วมก็คือบริเวณนี้ ข้างๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านจะพาไปดูข้างๆครับ ข้างเนี่ย หลังจากเราออก
ดูนะคะ
พ้นเขต
คันจังเลยงามมามา
หมดเลยนะครับ
เอาแม่วาดไปก่อนแล้วนะคะตอนนี้
ช่วง
แม่วาสนานำหน้าไปก่อนแล้วนะ
ของ
เอา เอาเอาวิ่งตามแม่แล้วเอา เอา
เข้าป่ากำลัง
เอาเข้าป่าเข้าป่า
เกี่ยว
พี่เสียบอกว่าเข้าป่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งตามแม่นะคะ
นาของ
โอ้โห
ชาวนานะครับ
เบิ้งดากเขาอะ
บาง บางเจ้านะครับ
ดากอะไรกับดากแม่ไหม
น้ำท่วมจนเปื่อยแล้วไม่ได้เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะถึงแล้วผมจะให้ดู
ไปทางนู้นไม่ว่าไปทางนู้น
บรรยากาศสดๆเลยนะครับ ภาพบรรยากาศสด
ดูนะคะตอนนี้มีทางสวยแล้วเนาะตอนนั้นตอนที่เราเคยมา ก็จะเป็นทางอ่าธรรมดานะคะแต่ตอนนี้เขาลาดคอนกรีตเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนั้นงามโชค เอ๊ โอ้ยอะไรหรอกเนาะ ยังจะสงสัยกับแม่อยู่นะคะ ว่าแม่ได้อะไรให้กินนะ เพราะว่าเขาเคยกินกับเราเนาะเขาก็จะ มองตลอดเวลาว่าแม่ได้อะไรมาให้หนูกินนะคะ
มา
เวะตลอดทางเลยนะคะเด็กอ้วนของเรา
ข่าว ข่าว สามลูก ก็ บางส่วนเลยนะ อืม สุกไม่ทันแน่นอนครับสุกไม่ทันแล้วก็เกี่ยวไม่ทันหรอกครับ ก็ดูสิครับท่านผู้ชม น้ำตาชาวนาครับผม ข้าวราคาตก ปุ๋ยราคาแพงครับ
เขาก็คิดว่าแม่ได้อะไรกินนะเนี่ย
น้ำท่วมอีกครับผม
เขาก็วิ่งตามแม่น่ะ
ดูดิฮะ
<laughs> มันเป็นสะดาวเอาไปถู
เออเราจะพา เราจะพาน้องๆไปอาบน้ำ ชายครับ
ตรงนี้ได้ไหม
ไป
เอาต้นไม้ที่เขาเคยมานะคะ
มาเล่น เล่นน้ำด้วยเลยน้ำด้วยเล่นน้ำด้วย
อ้าว
ออกกำลังกายไปด้วยคลายเครียดแล้วก็
โอ้
ได้
เนี่ยค่ะน้ำถึงนี้เลย
บรรยากาศเนาะ
นะ
ไม่ใช่ว่าจะต้องเอาแค่สายยางเปิด
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่น้ำขึ้นนะคะ
เอาสายยางเปิดฉีดฉีดฉีดมันก็ ก็ไม่ไม่ไม่ ไม่มีความสุขเท่ากับลงไปมุดน้ำน้ำผุดน้ำว่าเนาะโอ้หิวน้ำหิวน้ำ
อ่ากินน้ำเขากินน้ำเขาแวะกินน้ำ
หิวน้ำอ่ะอ่ะกินน้ำก่อนลูก
ให้เขาแวะกินน้ำก่อนอ่ะ
น้ำให้ดูสิ
เอาแม่วาดล่ะแม่วาดหิวไหมคะ ระวังถูกเบ็ดเขานะมีเบ็ดด้วยนะ
โอ้ยกินเอาเบ็ดเขาเด้อ
มีเบ็ดด้วย
เบ็ดเขา
ระวังถูกเบ็ดด้วยนะลูก
เนี่ยครับน้ำก็ท่วม
น้ำขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ
ท่วมหมดแล้ว
น้ำขึ้นมาเหลือแค่ตรงถนนตรงนี้เหลือแค่ว่าน้ำจะผ่านเข้ามาข้างในนี้เนาะ ก็จะเป็นน้ำมูลนะคะที่เข้ามา
ติดปากเลยสีสีฟ้าเนาะ
ตลอดมาเรื่อยๆครับ
มา มา
ถ้าพายุไม่มา น้ำก็จะคงที่นะ มาแล้วมาแล้ว ก็คงจะ ได้ท่วมกัน
งามโชคแวะตลอดทักทายทุก
ไม่ได้มาตรงนี้แล้ว
ทุกเส้นทางเลย
ท่วมแน่นอนครับ มันท่วมทุกปีเลยแล้วก็ อยู่แต่อยู่ที่ว่าปีไหนที่จะท่วมหนักแล้วท่วมนาน
นั่นนะคะ บริเวณ วัดเนาะ
ท่วมนาน ก็ ชาวบ้านที่หาปลาเนาะ ก็ได้ รายได้ครับ
เอากินกินอยากกินให้น้องกินก่อน
รายได้เพิ่มครับเพราะว่าถ้าขยันเนาะ ก็จะมีปลาใหญ่ๆเยอะเลยนะครับ
แม่ว่านไม่กินเหรอ
เพราะว่าปลา
แม่วาดอยากไปอาบน้ำแล้วนะคะเอาไปก่อนเลยจ้ะ
น้ำท่วมมาก็จะ ออกจาก
อ่า
พื้นที่แคบๆเนาะน้ำลึกน้ำตื้นก็ออกมา
ลูกชายก็จะแวะ ตลอดทางนะคะ
ตรงนี้ครับตรงที่ เรา
น้ำอะไรเนี่ยผมวะ
พาเขามาเล่นกับคุณพ่อเขา
โอ้โหโอ้โห
เป็นคลิปต้นๆนะฮะคลิปที่
โอ้โห โอ้ยมุดหน้ามุดหลังเอา
ลงให้ดู
เอา
ช่วงแรกๆนะครับ เอ่อช่วง
โอ้ยนู่นนะคะแม่แม่คะโอ้ยโอ้ยงามงามไม่ใช่ทางนู้นหรอกมาทางนี้มาทางนี้
ปีที่แล้วอ่ะ ไม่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 เอาไม่เอา
งามมาทางนี้
ทางนู้นลึกทางนู้นลึกทางนู้น
ทางนู้นลึกลูกเดี๋ยวน้องจะตกน้ำดูนะคะแม่แม่คะ โอ้ยน้ำไหลแรงมากเลย
มามาเล่นน้ำไหล
มา มางามมาทางนี้มาทางนี้ มามามา ภาพที่ตอนนั้นน้องงามโชคมาอาบกับคุณพ่อเนาะ มาเล่นกับคุณพ่อตรงนี้นะคะอะไรมาทางนี้ลูกทางนู้นลึกลูก อืม อ้าวเอาพี่เสียเอา
โอ้จะมาพ่นน้ำใส่
โยนมา
โยนได้เหรอ อ่า นี่นะคะ อ่าอ่าละถูให้น้องเลย
ดูอะไร
ถูตัวอย่างนี้แหละ
อาบน้ำขัด
ขัดสีชวีวัน เป็น
ขัด
สะเดานะคะ
เนี่ยขัดหน้าขัดตัวเนี่ย
กัดหัว
เฮ้ยเลือดเขาที่แตก
เรือเขาลูกเรือเขาไปลงไปนู่นเลยนั่นไปเล่นตรงนู่นไป วันนี้คุณพ่อไม่ได้มาด้วยนะคะคุณพ่อยังไม่หายเลยนะคะ อ่า ไม่ว่ากินน้ำเอาเจ้าวามาแล้ววามาแล้วนะคะนุ่น เอาแล้วไหนลุงพล มาแล้วมาแล้ว
ลุงพลก็เล่นแต่เป็นแต่ง้อยเนาะ
อ่า นู่นนะคะเจ้าวากับแม่มาแล้ววามาทางนี้เด้อน้ำลึกนะทางนู้นน่ะ
ครับสวัสดีสวัสดี
มาทางนี้เลย
เฮ้ยอย่าไปทางนั้น
เฮ้เฮ้เฮ้
ดูสิ
โซนโซนอ่ะนอนลงลูกเออนั่นแหละ หายเลยได พี่เวียบอกว่าหายเลยได
เป็นเนาะ เอ่อ ฝั่งฝั่งของแม่น้ำมูลนะครับ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นที่ เลยเลยยอดยอดต้นไม้เนี่ยเล็กๆ
โอ้ย ลอย ลอยไปในน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำพัด
โอ้ยน้ำซัดช้างช้างน้ำไปแล้ว
เฮ้ยน้ำพัดไอ้ตัวเล็กนะเฮ้ย
น้ำไหลแรงด้วยเด้องามเอ้ยงามอย่าเล่นแรง มาดูว่า
น้ำหนักน้ำหนักกิโลน้ำหนักกิโลน้ำหนักกิโลเนี่ยฮะ
แม่วาดมาแล้วนะคะ
เช็คน้ำหนักก่อนนะ
จ้าจ้าแม่วาดทักทายนะคะตอนนี้ งามเอ้ยงาม น้ำพัดอะไรน้ำพัดขึ้นมาทางนี้ลูก เอออ่ะ น้ำพัดงามโชคไปแล้วนั่นเอาขึ้นไปลูกขึ้นไป ไป ถอยถอยถอยงามถอย ถอยเร็ว
ลำดับที่สามเลย พ่อเลยนะ อ่าเจ้าเจ้าเจ้าโชคนี่ลำดับ ที่สองนะครับลำดับที่สอง ส่วนวาสนาก็จะเป็นภรรยาลำดับที่สองนะส่วนแม่ดาวก็ ภรรยาลำดับที่สาม ลูกชายก็เป็นลูกชายลำดับที่สามนะครับ
อืม
โนโนเนื้อของพ่อเล่นเราเลย
เน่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 งามเดี๋ยวตกน้ำเด้อ ถูเอาละลูก ดูนะคะ
น้ำไหลแรง
น้ำไหลแรงเนาะ โอ้ นอนลงนอนลง
บนบานานะเอ้าบนบานานะ
นอนลงนอนลง โอเค นอนลงอย่างนั้นเลยค่ะ อืม ดูนะคะ ก็จะเป็นความสุขของน้องช้างของเราเนาะ
เอ้า อันนี้ดาสบายเลยเนี่ย เอ้าทำไมเขาถึงเรียกว่าดาสบายล่ะคะ
อืม <laughs>
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะไลฟ์กันใหม่นะครับ
เอ้าเขาคือว่าจังสี่คอยบ่เข้าใจเลยครับนี่ คนไทยเขาเอิ้นว่านมนมนมแบ
น้องเบล
นมยังสี่บ่ไหม นมจะได้แต่บุญเฉย เอาอ่ะเอา เอา โอ้ย น้ำเยอะพวกน้ำเต็มหมด
น้ำบ่ ฝั่งนู้นเด้น้ำนี่
แล้วก็แปลง
นี่แปลงละ
มามา มาฝั่งนี้ เอาเล็กเดียวมันเล็กอะบอยลงแล้ว
พี่เขาจะเอาแปรงไปถูให้เด็กๆนะคะ ไม่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เวียถูให้รอแป๊บก่อน นี่นะคะ ก็จะเป็นความสุขของน้องช้างเนาะ
มองไม่ล่ะ อ๋อ พี่ได้หมอ ลงมา มา ลงมา เยอะเยอะ นี่
น้ำปัก พี่เสียบอกว่าน้ำปัก
เดี๋ยวดิ ไม่ถูกอ่ะ
อืม อืม อือฮะ อือฮะ <laughs> เอานะคะ สองแม่ลูกเขาก็ยืนกินชิวๆอยู่นู่น อ่า <laughs> ขาดโมงแล้วนะคะตอนนี้ ติดขางามโชคแล้ว ไม่ได้ติดปลานะ ติดช้าง เดี๋ยวแม่ตุ้ยก็จะขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของงามโชคบักหลา Family นะคะ สวัสดีค่ะ